เอ๊ะ ผู้ใดล่ะเนี่ย มาแต่ไสล่ะเนี่ย โอ้ ยังอยู่ตัวนี่ ลูกพี่ข่อยยังอยู่ตัวเนี่ย โอ้ เห็นหน้าเห็นตาเสีย สวัสดีครับ สวัสดีพี่โอ ป๊าดโธ่ สองเสี่ยวสามเสี่ยวเพิ่นมาหากัน
พอดีขี่รถมาจากโกสุม
เป็นจังได๋
หิวข้าว
หิวข้าว
หิวข้าวพอดี คือพ้อคลิปเสี่ยอ้อ คลิปอาจารย์หลอยนี่แม่งแบบ โอ้ แวะเพชรลำเพลินมา
เออ
ลองมา มานี่ บ่ได้ก็โทรว่า มาแม่ มีแนวกินหลายบ่นะ
เออ
อีหยังล่ะแนวกินอยู่นี่
อีหยังล่ะ
นี่แหละ
นี่บ่แนวกิน
แนวกิน
กินเหล็กเนี่ย โอ้ย ไปกินปลาแห้งกับปลาแดกพุ้นน่ะ
เอาเหมาไปกันเฮ็ด
ปลาแห้งปลาแดก เห็ดบ่มี มีปลาแห้งกับปลาแดกเพิ่นเหมาให้นี่ พี่สาวทั้งเดนมาร์กพุ้นน่ะ นั่นล่ะ เอาให้แม่ครัวน่ะ เสี่ยออกยกลงให้อยู่นี่
นั่นเห็นบ่
น่ะ
เขาจะลอยมานี่ได้กินบ่
นี่ละ แต่ว่าเอามาให้นี่ละ พี่สาว อันพี่สะใภ้เดนมาร์กเพิ่นจัดให้ ก็เลยสิมาให้แม่ครัวนี่ละ ครับ ครับ
ว่าแม่นนั่น
ทีมงานตั้งโครงเหล็กทีเดียวนี่
ว่าแม่นนั่น
เออ สิตั้งอัน
ว่าแม่นนั่นที่รถผ่านมา ว่าแม่นรถจานหลอยมาทางร้อยเอ็ดบ่หั่น
บ่ บ่
ท่านรองว่าสิเอางานมาให้จักสองงาน
ท่านรอง
เออ งานบั้งไฟกับงานนั่น
โอ้ย
ไอ้บุญกฐิน
โอ้ย นายเด้อนะ
ลองอารมณ์มงคล ต่างว่า
ข่อยมาแต่พู้น ขอนแก่นพู้น ข่อยสิมาจังได๋ทางร้อยเอ็ด
ดูคล้ายๆ กัน
ใช่แล้วลูกพี่ว่าข่อย
พี่ว่ากำลัง
ว่า
กำลังถ่ายคลิปอยู่ เพิ่นเป็น
เออ
ยังว่าผู้ยูทูบเบอร์
เออ มันเป็นยูทูบเบอร์ตัว
โอ้ จารย์หลอยสู้บ่ได้
สู้บ่ได้แล้วข่อย
บ่ได้แล้ว
เริ่มโรยราแล้ว
ตก
ให้คลิปสั้นเอาดอกข่อยสนอกว่า
คนละยุคคนสมัย สู้จะออกบ่ได้
เออ
ตากับเพื่อนบ่ได้เด้อ มันตันขึ้นข้างหลัง
เอา เดี๋ยวปลาแห้งปลาแดกไปลงให้เพิ่นก่อน
เอาครับ
ครับ ครับ พี่โอมาเยี่ยมมายาม
ครับผม
ไปนำกันว่าปีนี้เนาะ
บ่ได้แล้ว
ฮะ ยากแฮงกันวะ
ยากแฮง
เออ คันยากก็บ่ไปซั่น
ยากคือตาเห็น
ยากคือตาเห็นนี่แหละ
เอา โอเค โอเค ครับผม จังว่ากันได้ โอ้ เวทีงามเว้ย เวทีอัน เสียงสะออนนะครับ นี่ มีฟ้อหน้าพร้อมนะครับ โอ้ งามงามงาม แจ่มแจ่มแจ่ม เดี๋ยวปลาแห้งกับปลาแดก ไปลงให้แม่ครัวก่อนครับ จากพี่สาว พี่สะใภ้เดนมาร์กนะครับ จากเมืองนอกครับ คลิปนี้ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ที่เพิ่นสนับสนุนจารย์หลอยนะครับ เดี๋ยวไปลงไว้ก่อนพี่น้อง นี่ปลาแห้งมาฮอดแล้วบาดนี้
กับทีมงาน
เสี่ยอ้อกำลังไลฟ์สดอยู่ข้างจารย์หลอยนี่พี่น้อง อ้าว พอดีเลยเจ้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจ้ามาเจ้าก็ไม่หิวซอยข่อยเลย เอาไปให้แม่ครัวนี่ครับ ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงพี่น้อง มึงที่ล่ะ
โอ้ย นี่แม่ นี่
ตอนงามๆ เลย
ครับ ถึงอันนี้
ปลาแห้ง
ปลาแห้งพอดี
10 ถุงเสีย
กินกับตำบักหุ่ง เที่ยงแล้วนี่
กินกับข้าวบ่ได้ติ
กับข้าวกับ
เออ
มากับ โอ้ยเนาะ โอ้
พี่โอแล้วว่า มีหยังกินเนาะ อยู่ในสำนักงานเราเข้ามาเห็นบ่เนี่ย พี่โอเนี่ยมาเหมือนกัน กำลังตั้งเวทีอยู่นี่
ครับ
เอาปลาแดกสองปุกจากพี่สะใภ้เดนมาร์ก
โอ้ขอบคุณไปเลย
นะครับ ไปเจ้าสิหิวตัวใดซอยข่อยหิวไป
เอาตัวนี้
ลูกพี่โอ้บ่เห็นแต่ดนอุดมสมบูรณ์กว่าเก่า
เราโอ้ย
ปลาแห้ง 10 ถุง
มึงสิจำได้เนาะว่าผู้ใดนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง อยู่คือเก่า อยู่เพชรลำเพลินคือเก่าแหละ
อยู่เพชรลำเพลินคือเก่า สิไปไสเนาะ
แม่น ขายปลาแห้ง
ปลาแห้งเด้อลูกพี่ข่อย
ขายปลาแห้ง ขายนั่น
ไป เดี๋ยวหิวไปให้แม่ครัวก่อน
ไอ้ซอยก็ได้
ให้ซอยบ่ ให้ซอยบ่
ซอยตัว ซอยตัวทำกัน
เอามา
10 ถุงหนึ่งหิวแล้วลูกพี่ โอ้ยเนาะ
เออ นั่น
เออ
ดีแล้วครับ
ไป
พี่น้องทั้งร้อยครับ
ไปแม่ครัวเจ้าก็กินนำกันเลย พอดีล่ะ เพิ่นให้สู่คนนั่นล่ะ ให้ทีมงานเพชรลำเพลินเพิ่นว่า อันนี้หัวแต่มานี่ แจ่วแมงดา
นะครับ
อันนี้แจ่วแมงดา นี่หัวแต่มาครับพี่น้องครับนี่ ผู้ใดสั่งไว้ถ้าก่อนเด้อ สิส่งให้อยู่ดอกครับ มื้ออื่นก็สิได้ส่งให้ หัวแต่มาฮอดครับ มันมาฮอดกับค่ำ ปลาแดกบอง ปลาแดกบองแมงดานะครับ ปุกละ 100 ครับพี่น้องครับ ปลาแห้งนี่หกแผ่น 100 ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงนี่ปุกละ 250 นะครับเนาะ ขอบคุณพี่สะใภ้เดนมาร์กนะครับ มาแล้วครับ แจ่วแมงดามาแล้วเด้อ ไป เดี๋ยวไปให้ส่งแม่ครัวก่อนบัดนี้ โอ้ ทีมงานทางนี้เพิ่นสร้าง เพิ่นกำลังเฮ็ดโดมเฮ็ดหยังอยู่ทางพุ้นนะครับ ทีมงานเฮ็ดอันโครงเหล็กนะครับ เพิ่นเอามาหลายตัวมื้อนี้ เตรียมพร้อมแล้ว พี่น้องแฟนคลับ FC เฮา ใส่ละแม่ครัวรับมอบ แม่ครัวรับมอบ ขอบคุณพี่โอ ขอบคุณจ๋าออกที่ถือมาช่วย อ้าว แม่ครัวเป็นคนรับมอบตัวแทนของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน 10 ถุงครบบ่ นับเบิ่งดู ปลาแดกสองปุก จากพี่สะใภ้เดนมาร์ก ขอบคุณหลายๆ
พี่สะใภ้เดนมาร์ก
ค่ะจากพี่สะใภ้เดนมาร์ก
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า
พอได้กินนำกัน
ที่มอบปลาแห้งกับปลาแดกบ่
ครับ ปลาแดกตอนปลาน้ำโขง
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับผม โอเคครับ แม่ครัวรับเลยเด้อ พี่สะใภ้เดนมาร์กนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่ มาถึงสำนักงานแล้ว พี่โอกินข้าวไหม
กินแล้วครับ กินแล้ว
แน่ คือว่าบ่ทันได้กินข้าว
ก็เว้าในคลิป
เออ
ครัวเรียบร้อยแล้ว
พี่อ้อหาเฮ็ดคลิปสั้นเอาเนาะ
ครับ
เฮ็ดหยังนี่เนาะ เดี๋ยวหาคอนเทนต์เฮ็ดกับพ่อใหญ่โอนี่นะ <laughs> โอ้ ทีมงานสร้างเพิ่นมาเลยตัวนี้
มันออกหลังคา
โอ้ หลังคาเป็นแนวใด หลังคาออก หลังคาเป็นแนวใดเดี๋ยวเบิ่งดู ป๊าด คือยาวคักแท้
โอ้ บัก
หลังคาสำเร็จบ่
รุ่นนี้สั่ง
ฮะ
รีดพิเศษ
หลังคาสำเร็จเด้นี่เนาะ
ครับ หลังคาสำเร็จ
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งนำเพิ่นก่อน เพิ่นเอาหยังเฮ็ดจังใดซะนี่ หลังคาสำเร็จ โอ้ มีฉนวนกันความร้อนพร้อมตัวนี้
แม่นครับพี่น้อง
โอ้ เพิ่นยิงโฟม สันไทยยาว ยิงโฟมพร้อมพี่น้อง หลังคา หลังคาโดม หลังคาโรงซ้อม โอ้ นี่เด้ กำลังสิลงเสา เพิ่นขุดแล้ว ขุดแล้วครับ ผู้ใดเนาะถามผมมาทางไลฟ์สดว่างั้น ว่าเพิ่นลงเสาแล้วบ่ นี่ครับ ขุดแล้ว บ่ทันได้ตั้งเสาอยู่ครับ ช่างเพิ่นกำลังสิทำงาน เนี่ยเพิ่นขุดแล้วเด้ ป๊าด เหล็ก มันของควายตัวนี้บักหลายนู่นนี่ นอออก
แม่นครับ
ใส่บ่เป็นใส่น้อยๆ ได้ใส่บักหลายเลยนี่ เหล็กค้าง บ่แม่นของควายนะครับ โอ้ งบประมาณอยู่นี่บ่น้อยนะครับ เหล็กแฮงแพงซุมื้อนี่ นี่เด้ เสาเพิ่นกำลังขุดอยู่นี่ ขุดหลุมอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับ เสาเรียงอยู่นี่ครับ เตรียมทำโรงซ้อมนะครับ ที่พี่น้องแฟนคลับ FC เฮาเพิ่นซอยเข้ามานะครับเนาะ ไลฟ์สดผ่านไปว่างั้น ปาด มาแดดคักแท้มื้อนี้ ทีมงานนักดนตรีเงียบเหงามื้อนี้ สงสัยบ่อยู่ แดดแท้ๆ ข้อยก็บ่ทันได้ดับหมดเครื่องรถ ทางพี้ก็สิเป็นตั้งเวทีของเสียงสะออนเพิ่นนะครับ เดี๋ยวดับรถก่อนพี่น้อง เปลืองน้ำมัน ดับไปก่อน <laughs> เอา ปลาแห้งปลาแดก ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ เหลือจิโปมอยู่ห้าถุง เพิ่นเหมาเบิดแล้วนะครับ แล้วสิส่งให้เพิ่น น่าจะเป็นวันจันทร์นะพี่เด้อ ส่งให้ เพราะว่ามันสิเป็นของแช่เย็นนะครับ ตัวจิโปม แต่ว่าซุมนี้ก็สิเป็นส่งธรรมดาได้นะครับพี่น้อง เพิ่นสั่งอันนี้มาปุกหนึ่งแล้วกับจิโปมห้าถุงนะครับ เดี๋ยวสิส่งให้เพิ่นนะครับ อันนี้คือแจ่ว แจ่วแมงดา ปลาร้าบองนะครับ สองลังพี่น้อง สั่งมา 40 ปุกนะครับเนาะ ส่วนปลาแห้งนี่ก็ยังประมาณครึ่ง ประมาณครึ่งลังนะครับ จักสิยังจักวงจักแผ่นละนะครับ เดี๋ยวจั่งว่ากันนะครับ เดี๋ยวสิแพ็คใส่ถุงนะครับเนาะ เอา เพิ่มเติมมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดอยากได้หยังก็ทักมาหาอาจารย์หลอยทางแฟนเพจหลอยชาแนลนะครับ หลอยชาแนลแฟนเพจ หรือว่าแอดไลน์มาตามเบอร์โทรก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวอาจารย์หลอยก็สิส่งให้ทางไกลทางไกลนะครับ ขอบคุณพี่สะใภ้เดนมาร์กเด้อมื้อนี้เด้อนะครับ เพิ่นสนับสนุนมานะครับ ปลาแห้ง 10 ถุง 1,000 คะแนน แล้วก็ปลาแดกตอนสองกระปุกนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ส่วนทางพี้ก็เวทีกำลังตั้งกันอยู่นะครับ เฮ็ดเวทีเสียงสะออนนะครับ งานวันที่ 17 เนาะนะครับ เอา จวดจาดจวดจาดคือเก่าพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปันกันเด้อ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ขอขอบพระคุณแฟนคลับ FC สู่คู่สู่คนนะครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่สะใภ้เดนมาร์ก พี่สาวจากต่างแดนนะครับ อยู่เมืองนอกเมืองนา เพิ่นก็ยังมีจิตเมตตานะครับ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ขอบพระคุณเพิ่นเป็นอย่างสูงครับ